รายงานของ LSEG Datastream ระบุว่าการส่งออกรถยนต์พลังงานใหม่หรือ NEV ของจีนในช่วง เจ็ด เดือนแรกของปีนี้ไปยังยุโรปเพิ่มขึ้นกว่า สอง เท่าเมื่อเทียบกับปีก่อน เป็นไปตามความต้องการของตลาดยุโรป ข้อมูลนี้สะท้อนถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างจีนและสหภาพยุโรป โดยคณะกรรมาธิการยุโรปกล่าวว่า ปีนี้จีนมีส่วนแบ่งการตลาดในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าที่ขายในยุโรปเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละแปดและอาจสูงถึงร้อยละ สิบห้า ในปี สองพันยี่สิบห้า โดยราคาของรถยนต์โดยทั่วไปจะต่ำกว่ารุ่นที่ผลิตในสหภาพยุโรปประมาณร้อยละยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบสอง การค้าทวิภาคีระหว่างจีนและสหภาพยุโรปสูงถึง แปดแสน ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดสี่ จากปีก่อน ตัวเลขนี้ชี้ให้เห็นว่าจีนและสหภาพยุโรปเป็นคู่ค้าหลักของกันและกัน เศรษฐกิจของจีนและสหภาพยุโรปต่างเติบโตอย่างต่อเนื่อง และทั้งสองฝ่ายจะร่วมมือกันพัฒนาให้เศรษฐกิจเติบโตอย่างมีศักยภาพต่อไป